ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงจังหวัดชัยนาทคุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะหลายคนอาจจะบอกว่านึกถึงนกค่ะโอ้โหแต่ว่าถ้าเป็นในภาคการเกษตรเนี่ยมีสิ่งสำคัญนะคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ไปรู้จักกันนั่นก็คือไม้มงคลค่ะที่นี่เป็นแหล่งปลูกขึ้นชื่อแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ปลูกธรรมดารวมกลุ่มกันเลยเป็นแปลงใหญ่ติดตามได้ในช่วงของวิถีเกษตรเลยค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 1 จังหวัดชัยนาทร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง ส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มการผลิตเป็นแปลงใหญ่ รวมทั้งได้สนับสนุนให้เข้าร่วมโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุน โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ในการยกระดับการผลิตไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาด อย่างกลุ่มแปลงใหญ่ไม้มงคลจังหวัดอ่างทอง ที่ประสบความสำเร็จจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
เราได้เข้ามาส่งเสริมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงการตลาด ในที่นี่ก็เป็นกลุ่มแปลงใหญ่ผู้ผลิตไม้มงคล เราได้เข้ามาส่งเสริมจะยกระดับจากการทำไม้มงคลนะคะให้เขาได้มีการรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะได้มีการ หาวิธีในการที่จะลดต้นทุน แล้วก็หาวิธีที่จะทำให้ผลผลิตของไม้มงคลเนี่ยค่ะได้มีคุณภาพนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็ได้ราคานะคะ
นี่ก็รวมสมาชิกตอนที่อยู่นี่ก็31รายเนื้อที่ประมาณ20กว่าไร่30ไร่โดยประมาณนี้เพราะว่า บ้านหนึ่งก็จะมี2งาน3งาน4งานอะไรประเภทนี้นะแล้วก่อนเนี้ยที่ไม่รวมกลุ่มนั้นยังแบบสมาชิกจะไปซื้อกระป๋องซื้อมะพร้าวซื้อดินนี่ มันก็เรียกว่ามันไม่มีข้อต่อรองมันก็จะซื้อแพงจากไอ้25เป็น30บาท40บาทอะไรเงี้ยกระป๋องก็ใบละบาทฝ่านะแต่ก่อนเนี้ยนะ มันก็รวม2บาทอ่ะทีนี้พอเป็นกลุ่มมันจากกลุ่มมันมาเราก็มารวมกลุ่มแล้วมันก็ซื้อได้ใบละบาทกว่าหน่อยหนึ่งแล้วก็ดินมันก็ ก็25 บาทอะไรเงี้ยมันก็จะลดมาจากตรงนี้จากที่เราไปซื้อกันเองมันก็จะแพงแต่ถ้าในกลุ่มซื้อมันก็จะได้ราคาถูกลง
กลุ่มแปลงใหญ่ไม้มงคลของเรานะคะ มีเทคโนโลยีในการปลูกอย่างที่เห็นเลยว่าเราจะยกพื้นสูงขึ้นจากพื้นดินเพื่อป้องกันโรคเชื้อราค่ะแล้วก็จะมีตะข่ายพรางแสงข้างบนเนาะ ที่ช่วยชะลอน้ำไม่ให้ระเหยขึ้นไปข้างบน วิธีการรดน้ำของเราเนี่ยตอนนี้ยังใช้เป็นสายยางอยู่แต่ว่า พืชพวกนี้ใช้น้ำน้อยก็จะรดน้ำอยู่แค่สัปดาห์ละ2 ครั้ง ตอนนี้ก็มีโรงเรือนด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีนึงที่เข้ามานะคะ
เราได้มาสนับสนุนการถ่ายทอดความรู้นะคะ ในการบริหารจัดการกลุ่มการเชื่อมโยงการตลาดให้แก่สมาชิก การจัดทำบัญชีโดยภายใต้ภารกิจที่เกี่ยวกับการส่งเสริม แล้วก็มีการสนับสนุน ปัจจัยการผลิตให้ทั้งกลุ่ม จะได้มางบมา 2,090,000 กว่าบาทนะคะ ก็คือมีการสนับสนุนโรงเรือนสำเร็จรูปสำหรับอบต้นไม้ แล้วก็แสลนกาบมะพร้าวที่ปัจจัยการผลิตกับขุยมะพร้าวใบก้ามปูนะคะ
ตอนที่สวนนะคะจะปลูกเป็นอโกนิมานะคะอโกนิมาเนี่ยจะเป็นชื่อภาพรวมแยกย่อยไปอีกอ่ะมันก็จะเป็นชื่อพืชที่เป็นมงคลค่ะไม่ว่าจะเป็นอัญมณีทรัพย์มงคลลักกี้ค่ะมหาเศรษฐีโชคเก้าชั้นเศรษฐีโพทองนะคะถ้าที่สวนทำอยู่เนี่ยก็จะประมาณ 40-50 ชนิดนะคะแต่ว่าก็จะเป็นตระกูลอโกนิมาทั้งหมดเลยด้านการตลาดนะคะ ช่องทางในการขายเนี่ยจะมีร้านที่เขารับเราประจำอยู่แล้วนะคะหลักๆก็จะมีคลอง15ค่ะตลาดพระเงินแล้วก็จะมีตลาดที่นครราชสีมาตลาดจตุจักรนะคะอันนี้จะเป็นที่ผลิตเพื่อขายส่งนะคะส่วนขายปลีกเนี่ยจะมีหน้าร้านอยู่ตลาดย้อนยุคค่ายบางระจันแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะคะก็จะเป็นไลฟ์สดนะคะจะอยู่ในกลุ่มอโกนิมาเนาะแล้วก็จะมีเพจด้วยนะคะเพจชื่อว่าสวนนครินทร์นะคะ
และนี่ก็คือผลสำเร็จกลุ่มแปลงใหญ่ไม้มงคลสำหรับท่านใดที่สนใจไม้มงคลแห่งนี้ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook สวนนครินทร์หรือโทรได้ที่ 0949318585 ได้เลยนะคะ
กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะพยายามที่จะสนับสนุนเกษตรกรนะคะให้รวมตัวและรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่เพราะว่ามีข้อดีเยอะแยะมากมายเลยผลผลิตดีมีคุณภาพลดต้นทุนการผลิตได้ด้วยใครชอบไม้มงคลอย่าลืมสนับสนุนเกษตรกรที่จังหวัดชัยนาทกันนะคะส่วนในช่วงหน้าจับกระแสเกษตรมีเรื่องราวดีๆที่ห้ามพลาดเด็ดขาดสักครู่เดียวเดี๋ยวมาชมค่ะ